ก็สวัสดีนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ วันนี้เนาะ ก็ ว่างๆนะครับ ก็มาพูดคุยนะครับ ก็เกี่ยวกับการนะครับ เลี้ยงหนูยังไงนะครับเนาะ เพื่อให้ ลูกออกมาตลอดนะครับ หรือต่อยอดนะครับเนาะ ก็มันก็ ไม่มีประเด็นอะไรมากมายนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ มาพูดคุยนะครับกับสมาชิกผู้เลี้ยงหนูนาทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็ท่าน ที่ยังไม่เคยดูคลิปผมนะครับเนาะ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ที่ผมได้ทำลงไว้ในการเลี้ยงหนูนาต่างๆนะครับ ในวันนี้นะครับเนาะ ทำยังไงนะครับ ให้หนูออกลูกตลอดนะครับเนาะแล้วก็ทำยังไงก็คือให้หนูออกลูกดี แล้วก็ ในการจัดการนะครับอย่างเช่น นะครับ ถ้าเราเลี้ยงหนูมาได้ระยะหนึ่งแล้วน่ะ ก็คือประมาณสัก1 ปีแล้วกันเนาะปีหนึ่งหรือปีครึ่งนะครับเนาะ เราต้องควรที่ ปลดระวางพ่อแม่พันธุ์เก่านะครับเนาะบางทีบางท่านหลายๆท่านนะครับ อาจจะเสียดายก็คืออาจจะเสียดายว่า หนูเนี่ย ตัวใหญ่นะครับเนาะอายุเยอะมันก็ตัวใหญ่เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าเพื่อการที่เราจะไปต่อยอดนะครับเนาะ ที่ไม่ให้หนูนะครับ ขาดช่วงนะครับ ให้หนูออกลูกตลอดนะครับ มันก็อาจจะ มีบ้างนะครับเนาะอาจจะออกลูกดีบ้างนะครับ บางทีก็ ออกลูกไม่ดีบ้างนะครับเนาะ ก็คือผมใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ที่ผมเลี้ยงระยะมา5 ปีเนี่ย ผมจะใช้ สมัยก่อนที่ผมเคยทำคลิปลงใหม่ๆเนี่ย ผมจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน2 ปีนะครับ ถึงปลดวางพ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะพ่อแม่พันธุ์เก่าที่เราเพาะได้ลูกมานะครับเนาะแต่รู้สึกว่า จากการทดลองของผมเนี่ย บางที2 ปีมันก็ ลูกนะครับช่วงแรกๆออกดีครับระยะปีแรกเนี่ยออกดีมากนะครับ แล้วก็ พอช่วงหลังๆนะครับ เข้าปีที่2นะครับ มันออกลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะวันนี้ผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะครับ <laughs> มาพูดคุยนะครับเนาะ ในการที่เราผสมพันธุ์หนูเนี่ยเพื่อให้ออกลูกดีออกลูกได้ทั้งปีนะครับคือได้ลูกถี่นั่นเองนะครับ ก็คือ เลี้ยงถ้าลงไปเนี่ยผสมพันธุ์แค่ปีเดียวนะครับพ่อแม่พันธุ์เนาะทั้งพ่อทั้งตัวเมียและทั้งตัวผู้นะครับเนาะ ทั้งตัวเมียและทั้งตัวผู้นะครับ เวลาลงผสมพันธุ์เนี่ยได้ระยะ1 ปีนะครับ เราก็ จับนะครับไปทำหนูเนื้อนะครับเนาะเพราะว่า ในการที่หนูอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ออกลูกติดลูกช้าบ้างนะครับ ออกลูกได้น้อยบ้างนะครับ มันเป็นอย่างนี้กรณีนี้นะครับผมเนาะก็ณตอนนี้ที่ผมได้ศึกษามาเนาะแค่ใช้เวลาแค่ปีเดียวก็พอนะครับสำหรับ หนูพ่อแม่พันธุ์ที่เพาะเอาลูกนะครับ แล้วก็พอดีพอได้รุ่นลูกมาเราก็มาแทนนะครับ สมมุติว่า วันนี้เดือนนี้ เราจะปลดระวางสักพ่อแม่พันธุ์สัก10คู่นะครับเนาะเพราะรุ่นลูกเขามีอยู่แล้วนะครับรุ่นลูกก็เอาขึ้นมาเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้10คู่เหมือนกันนะครับ เตรียมไว้10คู่นะครับเอาออก สมมุติเราไปทำหนูเนื้ออะไรก็ช่างนะครับ10คู่ออกไปแล้วแล้วก็ไอ้10คู่รุ่นลูกเนี่ย เอามาทำพ่อแม่พันธุ์ต่อนะครับเพื่อให้มันออกลูกดีนะครับออกลูกได้ทั้งปีนะครับออกลูกตลอดนะครับในที่ผมที่เลี้ยงหนูมาเนี่ย หนูเนี่ยเป็น ง่ายๆก็คืออายุตัวเมีย3เดือนตัวผู้4เดือนเนี่ยจับเข้าคู่กันเนี่ย ตั้งแต่ ลงไปเนี่ย เราผสม นะนับจากผสมเนาะ1ปีนะครับแต่หนูอ่ะมันก็มีอายุมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าตัวเมีย3เดือนตัวผู้4เดือนถูกไหมครับมันก็จะใช้เวลาเกือบปีครึ่งถูกไหมครับเนาะก็คือตัวเมียเนี่ย3เดือนตัวผู้4เดือนเนี่ยแล้วแต่นะครับใครจะแบบไหนเนาะแต่ผมคำนวณว่า นับตั้งแต่วันแรกสมมติว่าวันที่1มกรานะครับธันวาเราปลดเกษียณหนูพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เอารุ่นลูกเข้ามาทำต่อนะครับ คืออย่างนี้คือหนูมันจะไม่ออกลูกไม่ขาดตอนนะครับมันออกลูกได้เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ถ้าถามว่าหนูมันออกลูกเดือนต่อเดือนได้ไหมได้ครับถ้าหนูผสมพันธุ์กันนะครับเพราะว่าหนูเนี่ย เขาออกลูกเนี่ยภายใน 25-30 วันเขาจะออกลูกนะครับเนาะถ้าเราลงผสมพันธุ์นะครับแล้วก็นับจากออกเขาอะตัวเมียออกลูกได้2วันเนี่ยสามารถหรือ24ชั่วโมง สามารถตัวผู้เนี่ยสามารถผสมพันธุ์ตัวเมียต่อได้เลยนะครับบางที เขาอาจจะ เลี้ยงลูกอ่อนไปด้วยแล้วก็ท้องใหม่ไปด้วยนะครับเนาะ มันก็คือกรณีนี้นะครับหนูมันออกได้ เดือนต่อเดือนก็เป็นไปได้บางทีก็เดือนครึ่ง2เดือนออกทีนะครับถั่วเฉลี่ยก็คือ ถ้าผมได้เก็บยอดมาเนี่ยถั่วเฉลี่ยนะครับปานกลางก็คือหนูเนี่ย ตัวแม่1ตัวเนี่ย นะครับถ้าเขาผสมพันธุ์กันติดนะครับก็อาจจะ ถั่วเฉลี่ยนะครับบวกลบก็ประมาณ6คอกต่อปีนะครับ6คอกต่อปีนะครับเนาะก็เนี่ยก็คือผมใช้ระยะเวลานะครับ ตอนนี้1ปีปลดระวางพ่อแม่พันธุ์เก่าเลยนะครับตัวใหญ่เราไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรุ่นลูกเข้ามาเขาเลี้ยงมามันก็ใหญ่เท่าตัวแม่นะครับเพื่อ ให้เราเดินต่อไปได้นะครับให้เรามีหนูออกตลอดทั้งปีนะครับแต่บางคนอาจจะเสียดายเนาะหนูพันธุ์ใหญ่นะครับก็คือเราเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้นะครับเราต้องเข้าใจนะครับอาจจะเลี้ยงโชว์บ้างตัวใหญ่บ้างนะครับก็ต้องมีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยใช้เวลาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับเพราะว่ากำหนดสมมติว่า ผมเพราะพ่อแม่พันธุ์แค่50บ่อผมก็จะอยู่แค่50บ่อเนี่ยครับแล้วก็มันก็ต้องเอาบ่อมันต้องมากกว่านั้นนะครับเพื่อไว้เก็บลูกมั่งหนูขุนมั่งอะไรมั่งต่างๆนะครับเนาะก็เป็นระบบนี้นะครับที่ผมได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับท่านใหม่ที่ดูคลิปผมนะครับคลิปแรกก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มเนาะก็วันนี้ผมก็มาให้ความรู้นะครับสำหรับว่า เลี้ยงหนูยังไงนะครับเนาะเพื่อให้ ขยายต่อได้นะครับโดยที่หนู ไม่ลดลงนะครับเนาะก็คือตัวลูกได้ผลิตมาต่อเดือนนะครับมันก็อาจจะบวกลบนะครับมันอาจจะได้มากอาจจะได้น้อย นะครับลูกต่อเดือนเนาะก็ ปัจจัยนะครับสำคัญเลยนะครับสิ่งนี้ที่ผมได้พูดคุยกันมานะครับบางทีบางท่านก็อาจจะใช้หนูอายุมากกว่านี้ผสมนะครับเนาะมันก็จะเกิน จะใช้เวลาไม่ถึงปีนะครับเนาะไม่ถึงปีนะครับของผมเนี่ยคือตัวเมียเนี่ยตั้งแต่เกิด 3-4 เดือนนะครับเราผสมพันธุ์แค่ปีเดียวมันก็ได้ใช้ประมาณปีครึ่งเหมือนกัน นะครับก็คือรวมทั้งหนูเกิดมาเลยนะครับอายุหนูนะครับปีครึ่ง แต่เราผสมพันธุ์จริงๆเราแค่ใช้แค่ปีเดียวแล้วก็ปลดระวางเขานะครับเพื่อให้เราตอบโจทย์ได้นะครับบางคนบางเลี้ยงเสียดายมันจะไม่ค่อยออกลูกบ้างนะครับมันหนูไม่แข็งแรงบ้างนะครับเนาะก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นะครับสามารถถ้าเป็นประโยชน์ก็นำไปใช้นะครับไม่เป็นประโยชน์ก็ทิ้งไว้นะครับเนาะเพราะว่าผมให้ความรู้นะครับสำหรับคนเลี้ยงหนูนานะครับผมก็ ที่ตั้งของผมนะครับตำบลเจริญผลอำเภอบรรพตพิสัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ได้ทำคลิป ก็คือแนะนำนะครับความรู้ต่างๆกับการเลี้ยงหนูนานะครับสำหรับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ